ประมาณ 40 นาทีประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับก่อนแข่งนะครับ สำหรับช่วง grid start แล้วก็ไปจบกันที่ parc fermé ครับ Mercedes ออกมาด้วยยาง soft นะครับในช่วงของการซ้อมในช่วงแรก ในขณะที่ทางด้านของ ใช้ kerb ไม่เยอะไม่แน่ใจว่าเห็นผลจากเปเรสหรือเปล่านะครับเอาละครับไปกับเขานะครับ ทางตรงครับซึ่งเป็น DRS Detection Zone มาถึงโค้งหนึ่งนะครับ PS3 Sector 2นะครับ สีม่วงครับเร็วสุดครับ Sector 1เร็วสุดนี่เป็นของคนนี้นะครับ อันดับที่8นะครับรถหมายเลข10ครับเปียแกสลี น่าสนใจนะครับ เวลาทำได้ค่อนข้างดีนะครับแม็กซ์กับยาง soft ดูเหมือนหลายๆอย่างจะลงตัวนะครับ แล้วช่วงท้ายในการซ้อมก็ ไม่ใช้ยาง soft ครับ ใช้เป็นยาง hard นะครับออกมาซ้อมในช่วงท้ายแทนนะครับ นี่เป็นสถิตินะ Max Verstappen นั้น นำนะครับในฤดูกาล 2021 เนี่ยกับรถ Red Bull ของเขาถึง 504 รอบครับ ในขณะที่ เซอร์ลูอิสนี่แค่ 154 รอบเท่านั้นนะครับ